เข้าโค้งสามจะเกาะโค้งสี่ครับเอาแล้วครับ
まだいち馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。
เอาแล้วครับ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 
勝負は最後の直線に持ち越された。エルコンドルパサー、前を狙っているぞ。さあ、外から先頭を伺うのはエルコンドルパサー。
จะสานฝันได้ไหมครับ เอลคอนดอร์ปาซ่าครับเอลคอนดอร์ปาซ่าครับ
栄光までよんひゃく、最後のコーナー、先陣を切ったのはエルコンドルパサー。
อันติเปิดแล้วครับแซงขึ้นหนึ่งแล้วครับแซงขึ้นหนึ่งแล้วครับเอลคอนดอร์ปาซ่าครับ
エルコンドルパサー、このまま押し切れるか。
เอลคอนดอร์ปาซ่าครับ แซงขึ้นแล้วครับแซงมายาโนท็อปกันแล้วครับเอาแล้วครับ
エルコンドルパサー突き放せ。残りにひゃく、エルコンドルパサー、リードはさん馬身、追いすがるマヤノトップガン、強すぎる。
สับขาสับเกียร์ครับสับเกียร์ สับเกียร์แล้วครับโอ้โห
先頭はエルコンドルパサー、変わらない。エルコンドルパサー、強い走りだ。
โอ้โห
このレースの主役は間違いなくこの子でした。エルコンドルパサー、 URA ファイナルズ決勝を制しました。今ここに優駿たちの頂点が誕生です。に着にはマヤノトップガン、さん着に入ったのはシンボリルドルフ。
สุดยอดครับ สุดยอดครับเอลคอนดอร์ปาซ่าครับขอโทษครับตอนนี้ผมน้ำตาไหลแล้วครับ แบบ โอ้โห
はいと、優勝快勝圧勝。